ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังยืนอยู่กลางทะเลทรายที่แบบกว้างมากๆเลย แต่รอบตัวเราเนี่ยแทนที่จะเป็นทรายสีทองกลับเป็นสีขาวโพลนไปหมดเลยครับ ขาวจ้าเหมือนมีใครเอาผงชอล์กมาโรยไว้ทั่วเลย มัน เหมือนไม่ใช่โลกที่เราอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่แบบเหนือจริงมากๆเลยนะคะ สถานที่ที่ว่าเนี้ยมีอยู่จริงค่ะ ชื่อว่าทะเลทรายขาวแห่ง Farafra หรือ WhiteDesert นะคะ อยู่ทางตะวันตกของอียิปต์
Farafra อียิปต์ตะวันตก
ค่ะ ที่เนี่ยไม่ใช่แค่สวยแปลกตานะคะ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวความเชื่ออะไรต่างๆ ซับซ้อนมาก บางคนถึงกับมองว่าที่นี่เป็นเหมือนภูมิทัศน์ศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ เป็นจุดที่เวลาประวัติศาสตร์ แล้วก็ อาจจะพลังงานบางอย่างมาบรรจบกัน
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยครับ ภูมิทัศน์ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เราคงต้องมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยแล้วล่ะครับ